ค่า Index ของเลนส์โปรเกรสซีฟมีความสำคัญในการทำแว่นโปรเกรสซีฟอย่างไร สวัสดีครับ พบกับผมปรมาจารย์โบบิผู้เชี่ยวชาญด้านเลนส์แว่นตาโปรเกรสซีฟอัจฉริยะเฉพาะบุคคลอย่างยิ่งยวดประจำศูนย์แว่นตาไอซอพติก ค่า Index ของเลนส์โปรเกรสซีฟหมายถึงค่าดัชนีหักเหของตัวเลนส์ที่สามารถที่จะหักเหแสงได้ ค่าดัชนียิ่งสูง การหักเหแสงยิ่งมาก เลนส์ก็จะยิ่งบางลง ถึงแม้ค่าสายตาจะเยอะก็ตาม ค่าดัชนีหักเหหรือ Index ในท้องตลาด เราก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าสี่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหกเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดหก ซึ่งเป็นเลนส์ที่บางที่สุด ที่ ISOPTIK เนี่ยเราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดหก เนื่องจาก หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้าสี่ เนี่ย ISOPTIK จะไม่ได้ใช้เนื่องจากเลนส์มีความเปราะบางแตกง่ายแล้วก็หนา ที่ ISOPTIK เราจะเลือกใช้เลนส์เริ่มต้นที่ค่าดัชนีหักเห Index หนึ่งจุดหก เป็นหลัก ราคาเลนส์โปรเกรสซีฟอัจฉริยะ ISOPTIK ย่อบาง หนึ่งจุดหก เนื้อเหนียว เริ่มต้นที่คู่ละ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท ค่าดัชนีหักเหยิ่งสูงเลนส์จะยิ่งแพง แต่เลนส์ก็จะยิ่งบางเลือกใช้ตามงบประมาณตามความเหมาะสมตามค่าสายตาของท่าน ที่ศูนย์แว่นตาไอซอพติกเรามีผู้เชี่ยวชาญคอยแนะนำเรื่องของการเลือกใช้ Index ของเลนส์โปรเกรสซีฟให้เหมาะกับสายตาของท่านกับกรอบแว่นของท่าน วันนี้ผมปรมาจารย์โบบิขอลาไปก่อน สวัสดีครับ